ค่ะเราก็ฟังเป็นความรู้เนาะ
จริงเขา
ก็ต้องยกคอนเทนเนอร์เข้าไป
ติดต่อให้ได้
ค่ะ
แม่มาต่อยก็ยกร้านตรงนี้ไป
ถ้าใครจะยกจะย้ายนะ ติดต่อพอลลี่นะพอลลี่มีครบวงจร
One stop service
วังคือที่อยู่พญานาค
non-stop
วังเยี่ยมใช่ไหมคะ
พี่เมย์ มาสกัด
น้องเมย์ได้ข่าวว่าน้องเมย์จะยกไปใช่ไหมคะ
นี่ครับผมนะฮะ สถานการณ์ล่าสุดนะฮะ
เราก็รักลุงรักป้านะคะ แต่เราก็รักครอบครัวด้วยนะคะ เราก็คงจะ
คงจะได้เห็น
ตามไป
ตั้งแต่
มันก็จะไม่มีอะไรทำมาหากินเนาะเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่จะไป
หลายๆช่องยูทูบ
นำมาหาจากที่เป็นบ้าน
ที่คุณลุงบอกว่า
ไม่ใช่พื้นที่เนาะ
ก็พูดอีกว่า
ก็ไม่ใช่พื้นที่ของเรานะถ้าเราไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีครอบครัวค่ะ
เป็น
ต้อง
หรือว่า
ค่ะ เราก็ต้องรักครอบครัวเนาะ
นะทุกคนนะ
เอ้า
ลุงไปไหนเสือไปตาม
อ้าวเสือ
เสือพาไป
ก็เสือสูตรก็ไปได้ แต่แม่บุญถินเนาะไปไม่ได้ เพราะว่ามีครอบครัวเนาะ
เอาติดตามกัน
ต้องตาม
ว่าสุดท้ายแล้ว
ตามแบบนี้เนาะ
คุณลุงจะยังคงอยู่กกอกหรือว่าย้ายไปวังเยี่ยมกันแน่ทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยว
พี่เสือก็ตามลุงไปทุกที่นะ
ลุงยังต้องไปศาลอีกจะไปอะไรเยี่ยมอะไรเร็วแท้
แหมเตรียมวางโครงการกันเลยนะ
เตรียมวางโครงการกันแล้วเนาะก็ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่บุญถินก็จะฝากใจนะคะไป
ไม่ขอรอบสุดท้ายเพราะว่าทุกคนมีบ้านมีช่องหมดแล้ว
รถมารถมา
ไปรอบหลังคงจะมาช่วยฮันนี่ได้ เพราะว่าฮันนี่ขาดทุนทรัพย์เหลือเกิน
เดี๋ยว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  ทุกคนเขาก็เหมือนกันเลย
ไม่สงสัยไปปักหลักปักฐานร่ำรวยกันแล้วไง
โอ้
ถ้าไปกันก่อนก็ร่ำรวยกัน
โอ้
ไปสร้างเนื้อสร้างตัว
มาดามฝรั่งเลยนะยายนี่นะ
รออยู่ที่นี่ อยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน
พี่นี่ไม่ไป
จนกว่าทุกคนจะมารับไปว่าวันนี้ไปด้วยกันเถอะ
เดือนนึงก็ยังไม่ได้ค่าคอม
ทุกคนร่ำรวยกันหมดแล้วต้องมารับมันนี่ไป
อ๋อ ค่ะ ก็ฟังเนาะฟังแม่ฮันนี่
หนูว่าไป
ใส่หรือยังยังหนีไปในทะเลไปหารออยู่ตรงนี้จะรอฝรั่งอยู่ตรงนี้
ย้ายได้แล้วเหรอ
ยายฮันนี่น่าฟังเนาะยายฮันนี่
ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะคะ
ค่ะเราก็รอดูกันต่อไปเนาะเราจะปักหลักกันอยู่ที่กกอกนี่ค่ะ ไม่ไปไหนเนาะแม่ฮันนี่ เรามีเพื่อนแล้วเนาะเราจะปักหลักกันอยู่ที่นี่เนาะเพราะว่าอยู่ที่นี่แม่ถินนะคะ พอไปเก็บผักเก็บอะไรมาขายได้ก็พอประทังชีวิตไปเนาะแต่ถ้าไปฝั่งไปอยู่กับเขาก็คงไม่มีทุนเนาะเพราะว่าเราทุนน้อยเนาะ แล้วก็มีครอบครัวด้วย อยู่ที่นี่กลางคืนเราก็กลับบ้านเนาะ
กลางวันก็กลับมา
ตอนเช้าเราก็กลับมา เราก็จะปักหลักกันอยู่ที่กกอกนะคะ <laughs> จะไม่ไปไหนนะคะ
อย่าลืมติดต่อพอลลี่
ถ้ามีองค์ปู่แล้วก็มีอะไรเนาะอยู่ที่นี่ เราก็จะอยู่ที่นี่กันเนาะ
สวัสดีนะคะ
ปักหลักกันอยู่ที่กกอกนะคะ จะไม่ไปไหนค่ะ ก็จะตามลุงเหมือนกันนะคะ ถ้าลุงมีธุระอะไรที่ให้เราไปด้วยนะคะยูทูบเบอร์ก็พร้อมนะคะไป
สร้างอยู่นู่นแหละ
ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับนี้ก็จากใจจริงนะคะ ไปไม่ได้จริง ๆ เนาะเพราะว่าเราก็มีบ้านอยู่ที่นี่เนาะเราก็ปักหลักกันอยู่ที่นี่ ถ้าอยู่กกอกมันก็ไกลมันก็ใกล้เนาะใกล้ ถ้าอยู่วังเยี่ยมโอ้ไกลมากเลยนะคะ คงจะไปไม่ได้เนาะถ้าคุณลุงพูดจริง เราก็คงจะปักหลักกันอยู่ที่นี่แหละค่ะ หาของมาขายเหมือนเดิมนะคะ แม่บุญถิน ถ้ามีคนอยู่เนาะถ้าไม่มีคนอยู่ก็
จะเงียบ
ว่า
เงียบอะไร
รับฟังคุณพอลลี่คุยนะคะ เนื่องจากคลิปที่แล้ว
ก็คงจะดูกันต่อไปนะคะ
ลาแล้วกกอกคุณพอลลี่จะว่ายังไง
ดีใจได้พบธุรกิจใหม่แล้ว
อันนี้คือข้อที่สองพบธุรกิจ
ข้อที่สองคือใจหายนะ
ใช่ใช่อันนี้คือข้อที่สองข้อที่สาม
ข้อที่สามนะก็แอบดีใจกับลุงพลนิดนึงถ้าสมมติลุงพลตัดสินใจไปจริงๆนะ
จะได้เลิกปวดหัวสักที
ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าโดนกระทำเยอะเหมือนกันเหมือนกับว่าคนที่
คือกระดิกตัวไม่ได้เลย
นี่เขาไม่ยอมรับ
ใจคุณพอลี่ครับ
ไม่ยอมรับลุงอะเนาะคือว่าโดนกลั่นแกล้งทุกทางนะแล้วผลกระทบที่กลั่นแกล้งก็คือมันกระทบไปหมดรวมทั้งพอลลี่ด้วยค่ะถ้ายังอยู่ตรงนี้ก็คืออาจจะมีอะไรมากกว่านี้เรื่องราวมากกว่านี้
ไม่จบเนาะ
ใช่
ไม่จบไม่สิ้นเนาะ
ก็คือมีความรู้สึกว่า
อยากให้แก
เขาเรียกอะไรอะดีใจปนเสียใจอะเนาะเหมือนกับว่า
คละเคล้ากันไป
เออดีใจที่ถ้าสมมติแกไปอยู่ที่โน่นมันจะไม่มีเรื่องอะไรเนาะ
ยังไม่อ่านนะคะเพราะว่าตอนนี้
เสียใจก็คือที่ว่าเราเคยอยู่เราเคย
มันผูกพัน
ผูกพันกัน
ค่ะ
เนี่ยก็มีแค่สามเรื่องเนี่ย
สามเรื่องนะเน้นๆหลักๆเลยเนาะ
ก็คือถ้าสมมติแกตัดสินใจจริงๆอ่ะอย่างน้อยที่สุดก็คือมันจะระงับเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่กำลังจะเกิดเนาะคือได้ยินข่าวมาว่า มันจะมีหลาย ๆ อย่างที่กำลังจะถูกร้องเรียนเนาะอีกหลาย ๆ อย่าง
กำลังจะตามมา
ที่กำลังจะตามมา
ก็ยังไม่ขอพูดแต่ว่าได้ข่าวมา ปู่ลุงพลอยู่ใกล้ๆบ้านคือสิขับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ
ข้าวเดียวหอดเลย
มีทั้งความเสียใจมีทั้งความดีใจ
เออบ่มีปัญหา
เจ้าอยู่ใกล้
ปน
เอออยู่ใกล้
คละเคล้ากันไปนะแต่ที่จริงคืออยาก
ยกกิ้งเดียวชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ
ให้แกไปวังเยี่ยมเลย
ถึง
ฮะ
นะความคิดเนาะ
<laughs> ฮะ
ก็อยากให้ไปเนาะ
นะคะ
ยกกิ้งเดียวชั่วโมง
เดี๋ยว
แล้วยายถิน
หนึ่งถึง
พี่น้องพี่
ล่ะ
ฮะ
ยูทูบเบอร์ก็พากันไปนู่นก็เดี๋ยวพวกนี้ก็ตามไปด้วย
ยายถินตามไปไหม
ก็คงถ้าลุงไปจริงเนาะก็ต้อง
เดี๋ยวเราไปอยู่ที่นู่นกันเลย
ไปสร้างที่นั่นเลย
ไม่ได้ตามค่ะเพราะว่าแม่ถินมีครอบครัวนะคะ
ใช่ ไปสร้างความเจริญที่นู่นเลยมันจะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่า
ถ้าอยู่กกอกนะคะถึงไหนถึงกันค่ะเพราะว่า
ในเรื่องของที่
เราก็ต้องไปเช้าเย็น
เจริญก็
ลุงอยู่ที่ไหนลุงจะเป็น
กลับเนาะ
อืม
คนที่
โอ้
ค่ะ
นำพา
300 โลคุณไหน
ใช่ใช่
ลุงอยู่ที่ไหนยูทูบเบอร์อยู่ลุงก็จะพายูทูบเบอร์พัฒนาช่วยเหลือสังคม
เอ้าที่ถ้าอยู่กกอกแม่บุญถินก็จะปักหลักอยู่ที่กกอกนี้นะคะ
เหรอ
จะไม่ได้ตามไปที่วังเยี่ยมเพราะว่า
พวกเรา
กกอกกกตูมอยู่ใกล้กันแต่ถ้าไปวัง
ให้แบบเติบโต
คือที่นี่เขาไม่อยากให้
เยี่ยมมันไกลค่ะลุงจิม
ผมสงสัยผมจะไม่ได้กลับบ้านเลยถ้าอยู่
พัฒนาเขาไม่อยากให้ มีการพัฒนาก็
อยู่โน่นใช่ไหม
คอยสิไปหดน้ำต้นไม้บ่ได้เลยแหละ
ให้เขาอยู่เงียบๆแบบนี้ไป เราไป
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ
พัฒนาที่อื่นก็ได้
300โลนี่หมดสิทธิ์เลยเนาะ
หมดสิทธิ์เลย
ในความคิดของมะลินะ
แต่
เราไปที่
จ่าเอ็มเนี่ยจะง่ายนะจ่าเอ็มอยู่ไกลเนาะ
ใหม่ที่มัน
จ่าเอ็มสะดวก
ก็
ต้องการความเจริญ
จ่าเอ็ม
เราก็พร้อมที่
อืม
ใช่
ให้ความนะคะร่วมมือกับลุงนะคะถ้าลุงว่า
ตรง จุดที่เขาอยากได้ความเจริญอยากได้การพัฒนา
มี ธุระอะไรให้ยูทูบเบอร์ไปด้วยก็จะตามไปนะคะ
ตรงนี้ในเมื่อ คนในพื้นที่เขาไม่ยอมรับในเรื่องของการ
ไม่ทิ้งลุงป้านะคะจะอยู่ปักหลักอยู่ที่กกอกมันใกล้กับ
ความเจริญหรืออะไรเนี่ย ก็ให้เขาอยู่เงียบๆไปแบบ
กกตูมค่ะ
เราย้าย
พี่ไปบ่พี่เกียม
กันไปเลยเรา ไม่ไป
ผม
สวัสดี
เอา
ผม
นะคะ
ง่ายๆพูดง่ายๆว่าพี่ไปไม่ได้เพราะว่าพี่อะ
ผมไม่ไปได้บ่ล่ะ
มันไก่มุกดาหารบ่
คนพื้นที่แล้วพี่มีครอบครัวอยู่นี่
ไป
แค่
นั่น
สงสัยยังไม่ได้
นั้นแล้วจบ
แหละ
กลับมุก
เลย
นั่นแหละก็บอกแล้ว
เลยนะนี่นะ
มันก็อยู่ตรงนี้
ว่า อยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวมาฟังกัน
ฮะ
อัน
นะ
สวัสดี
วิ
นี้ความ
ค่ะมา
ลาวันล่ะ
คิดเห็นส่วนตัวนะ
ฟังคุณพอลลี่นะคะ
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ว่าเหตุผลนะคะ
วิลาวันไปไหม
ฮะ
ไปไหม
พี่ตะวันตัวคนเดียวใครไปไหนก็ตามเข้าไป
แล้วก็สบาย
และอาหารนิกกี้ผมอยู่ไหนครับ
ไม่
ไม่รู้เหมือนกันอาหารอะไรอะ
เขาจะมีธุรกิจใหม่
พูดถึงอาหารนิกกี้นะ
ไหนอะ
เอาใครเอาอาหารนิกกี้ผมไปไหนอ่ะ
ดีใจนะในส่วนหนึ่งก็ใจหายแต่ว่า
ไม่รู้แต่รู้ว่ายืมตังค์ลุงจีมา เตือนด้วยนะ
ใน
อ๋อ
ทวงด้วย
อีกส่วนหนึ่งก็คือดีใจ
เอา
นิกกี้กินไปแล้ว
เอาเอา
ฮะ
เอา
เสือพาไปซื้อให้แล้ว
ลุงคือเขาอาจจะถึงจุดที่แบบว่า
โอ้
ทำยังไงมันก็ไม่ดีขึ้นแล้วอะที่นี่
ก็เป็นการพูด เกินๆนะ
คือไปเริ่มใหม่
ส่วน
มัน
จะ
ที่อื่น
ไปต่อ
เป็นจริง
ดีกว่า
ไม่ได้แล้ว
ไหมยังไงต้องรอ
ใช่ ใช่
รอไปก่อน
ก็คืออยากให้ลุงอะไป
นะ รอ
โอเคหนูก็
เริ่มใหม่
จากใจจริงเนาะ
คิดว่า
รอ
นะ
นะ
รอเนาะ
มีแต่รอร้องเพลงรอ
เพียงการพูดเกินๆเฉยๆ
ฟังคุณพอลลี่
อือฮึ
ได้ที่แบบต้องไปพัฒนา
บางทีลุงมีอารมณ์
มัน
ที่อื่น
ร่วม
ไม่ใช่แค่ใจพี่พอลลี่นะ
ลุงก็พูดไปงั้นแหละนะ
มัน
ค่ะ
อ้าว
ใจของเรา
อย่าเพิ่งไป
ก็ลุงก็
จริง
คนอื่นพูดได้แล้วลุงทำไมพูดไม่ได้
คืออยากให้แกแบบใช้
ลุงก็พูดได้เหมือน
ก็
ชีวิตแบบ
กัน
ถ้
ใช่
ใช่ไหม
มีความ
าลุง
ใช่
สุข
ลุงจิมก็ยังพูดได้แล้วก็
ใช่ ลาแล้วกกอกแต่พรุ่งนี้ลุงมา
พี่นี่ ยืนยันไม่ละยังไม่ลาขอลาเป็นคนสุดท้าย
เออขอลาเป็นคนสุดท้าย
อย่าร้องอย่าร้อง
ไม่ร้อง <laughs> อยู่กับนิกกี้ก่อน
แม่ถินนี่ไม่ลาเลยแม่ดาลาไหม
เอาไม่ได้ยังไม่ได้พูดเลย
ความรู้สึก
คะ
แม่ดายังไม่ได้พูด
ไม่ได้
แม่ดาไม่ลาไปไหนอยู่นี่เดิม
คือคนในพื้นที่นะ เหมือน
รอลุงมาหา
อยู่ที่ตลาดน้อยนะองค์ปู่
รอลุงมาเยี่ยมเหรอ
ค่
คะ
รอลุงมา
ะ
ไม่ก็จะไปเยี่ยมลุงบ้างไปกับลุง
เยี่ยม
อืม
บ้างอยู่กกอกบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไป มีโอกาสก็ไปกับลุง
ก็คือจะโดนต่อต้าน
แล้วก็มาอยู่ที่องค์ปู่
คือเราเห็นมาตลอดไง
ตลาดน้อย
อยู่ที่ตลาดน้อย
ก็
แปลว่า
ถ้าลุงเขาตัดสินใจแบบนั้น
ก็
พวกเราก็ยังไม่รู้ข่าวสารเรื่องปู่เนาะ
เราดีใจด้วย
ค่ะ
จ้า
ก็รอไปอีกให้กำลังใจกันและกัน
ไป กันหมดนี่แหละ